ใครมาป่านนี้วะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ
ไม่จริงนะ ไม่มีใครกันนะ มันเป็นไปไม่ได้อะเมื่อกี้ต้องมีเสียงเคาะประตูอยู่ดิ เป็นไปได้ไง โอ้ยก็ใส่มาครับทุกคนเดี๋ยวผมนิตซีกับช่อง CM Animation นะฮะ โอเค ก็เมื่อกี้เราได้พากมั่วกันไปไม่รู้กี่รอบนะ เราก็เลยมาอัดใหม่รอบนี้ ผมว่ารอบนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะ ก็ ขอบคุณ 193 ที่กดติดตามผมตั้งแต่ตอนนู้นถึงตอนนี้นะฮะทุกคนจากช่องที่เป็นรูปแบบโคตรลบ 4K อ่ะจากรูปโปรไฟล์ช่องที่โคตรลบ 4K จนมาเป็น อะไรนะ โลโก้แบบ 480v มั้งยัง 720v อยู่นี่เขาเป็นภาพรุ่น HD แหละก็เป็นภาพวาดที่ผมได้ทำก็ได้ทำตั้งแต่โทรศัพท์รุ่นเก่าเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็ยังเป็นโทรศัพท์รุ่นที่ยังไม่แรงเหมือนเดิมก็ยังแรมหนึ่งอยู่ดี ความจำก็มีน้อยมาก ก็มีโอกาสได้ทำคลิปที่น้อย วันสงกรานต์เนี่ยที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็เนื่องจากว่า แม่เมียว แมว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  ดูร้องอ้อนเลย เดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวเราทำการถ่ายวิดีโอกับเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอสมาชิกใหม่อีก2คนนะ เมสเสจเข้า โอเคนะ วันสงกรานต์ที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็คือเรื่องขี้เกียจไปหาประวัติความเป็นมาว่าวันสงกรานต์เนี่ยมันมาจากไหนและมาได้ไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะอธิบายให้ฟังก็ได้ นะโดยคลิปนี้เนี่ยเราจะเอา2เรื่องคร่าวๆก่อนก็คือ Discord ร้างและก็สติกเกอร์ไลน์ที่มาใหม่ก็สติกเกอร์ไลน์มาใหม่เนี่ยเราอธิบายเราพูดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็เอาแค่ Discord ที่ร้างอย่างเดียว เราจะมาโปรโมท Discord กันในระลอกที่3การกลับมาของ CM Animation Home ก็มาพูดถึง Discord กันอีกรอบนะ คือ Discord เนี่ยผมก็ได้โปรโมทไปแบบประมาณ2คลิปที่แล้วละมั้งตั้งแต่ช่วงแบบมาร์คอร์ดผมยังเป็นรุ่นแบบมาร์คอร์ดจีบีตัวแบบอ้วนๆแบบ อะไรนะ เป็นมาร์ทเป็นมาร์ทแบบที่มีแบบมาร์ท แบบเอาง่ายๆคือแบบเนี้ย แบบเนี้ย ใช่ ตอนนี้คืออัปเดตแล้ว ก็ใช้มาร์ทนี้แทนก่อนแล้วกันไม่ได้ใช้มาร์ทตัวแบบวัยรุ่นหนุ่มอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช้มาร์ทหนุ่มนะ ก็Discord ผมเนี่ย ตอนนี้คือมันเริ่มร้างแหละ คือมันมีคนทยอยออกกันไง ก็คือไม่ค่อยมีการออนไลน์กันเป็นประจำซึ่งช่วงที่แบบ Discord ผมยังมีคนเยอะเนี่ย ไอช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่แบบเริงร่ามากเลยครับ เจ้า เริงร่าละเริง ภาษาไทยผมเนี่ย ก็ได้แล้วครับก็ Discord ผมตอนนั้นคือแบบยังมีคนมาคุยกันเยอะตอนนี้คืออะไรนะไม่มีเลยเงียบกิ๊บทักไปแบบ ตอนนี้คือผมทำการดาวน์โหลด Discord กลับมาแล้วก็สำหรับคนที่อยากเข้าก็ใต้ลิงก์ description ด้านล่างเลยนะคือใต้คำอธิบายด้านล่างแหละนะ วันโอเคเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะโอเคก็เข้ากันเยอะแล้วกัน Discord ตอนนี้ผมอยากคุยกับคุณหรือใครที่อยากคุยกับผมผ่าน Discord ก็ เข้าไปได้นะใน Discord นะผมจะออนไลน์เป็นบางครั้งเพราะบางครั้งก็แบบ ไม่ได้เข้าอะนะก็ออฟไลน์โอเคมาพูดถึง ไลน์กันบ้างไลน์ ตอนนี้ก็ผมก็ได้มีสติกเกอร์ไลน์มาใหม่อะนะ ก็คือสติกเกอร์ไลน์ตา CM Pack อะ ไม่ใช่ตามันก็เป็นแบรนด์อะชื่อแบรนด์ก็ CM Pack by CM Animation นะ ก็ มันก็เป็น emote ธรรมดาที่เป็นสติกเกอร์ที่แบบทำลงในไลน์ก็50เหรียญไลน์อะนะก็ใครที่อยากจะอุดหนุนซื้อก็ ที่ใต้ลิงก์ description ได้คำอธิบายด้านล่างเลยนะก็สามารถคลิกเข้าไปอุดหนุนซื้อกันได้นะ50เหรียญไลน์30 บาทนั่นแหละ ก็ไม่ได้คือคลิปไม่ได้คิดที่จะตังอะไรขนาดนั้นหรอกคือแค่อยากทำให้ทุกคนแบบได้ลองใช้สติกเกอร์ไลน์ของผมดูว่าไง โอเค โอเคปิดคลิปนี้เนี่ยเรามีอะไรจะบอกทุกคนนะคลิปที่ผมลงไปแบบตอนนี้คือผมได้อัดคลิปอัดเสียงด้านหน้าครบหมดแล้ว ก็กำลังจะพูดว่าถ้าได้คุณได้ยินเสียงก็แกอีเอียดอัพเนี่ยผ่านไมโครฟังแล้วก็ทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากหูฟังมันแย่นะทุกคน โอเค ก็ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการเรื่องหูฟังอะนะไมโครโฟนมันแย่ โอเค ผมมีอะไรจะบอกครับผมลองไปฟังที่ผมอัดเสียงดูก็ ที่ผมอัดคลิปเนี่ยแล้วก็ทำการอัพลงใน YouTube เนี่ยตอนนี้ในคลิปนี้เนี่ยนะคลิปนี้เลย ผมอัพไปเนี่ยก็คือป้องกันช่องร้างอะไรนะสายที่ผมป้องกันช่องร้างเนี่ยคือมันเรื่องคลิปตั้งแต่วันสงกรานต์ละ เดี๋ยว วันไหนว่างนะเดี๋ยวผมจะทำการลงคลิป อธิบายความเป็นมาเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะนำสาระเข้าสู่ช่องหน่อย ตอนนี้คือคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่า no สาระมากเลยเพราะมันไม่มีอะไรนะ แล้วก็ผมอยากจะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับช่องผมนะ คือปกติเนี่ยคลิปผมเนี่ยนะจะเป็น 480p นะ30 frame rate ก็คือเป็น original เป็น basic เป็น default ของคลิป YouTube ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะผมได้ทำการอัปเดตนะ จาก480p เนี่ยเป็น 720p 60 frame rate ซึ่งสามารถที่จะดูได้กันแบบลื่นไหลเลยทีเดียวนะก็เป็นคลิปที่แบบความขยับน้อยแต่ก็เป็น 720p 60 frame rate ก็ นั่นแหละครับ จบคลิปเท่านี้เลยดีกว่านะก็ทาง CM Group and CM Animation and CM Game Studio and CM Audio ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนะ ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับวันนี้ บาย คลิปนี้โนสาระจริงๆเลย
破れかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれたもてすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者。